สวัสดีเด้อ สวัสดีเป็นไหม
สวัสดีหน่อย
สวัสดี
สวัสดีค่ะ น้องมะนาวจักขวบแล้ว
6 ขวบ
6 ขวบ เรียนอยู่ชั้น ป.ใด
อนุบาล 3
อนุบาล 3 อยู่ เมื่อก่อนอยู่ประเทศไทยแม่นบ่
ใช่
ใช่ <laughs> ถามไม่ได้ขาจักดีเนาะ
เว้าเก่งเลย
แต่ว่าเว้าไทยเก่งๆ มาทำอิด มาทำอิดจนถามว่าเป็นลูกครึ่งไทยลาวบ่วะ
เป็นลูกคนลาวเบิด
อันนี้หาลูกคนลาวหมด แต่ว่าเคยไปเฮียนอยู่พุ้น
ลูกแม่เฒ่านี่แหละ
มาชิบ มาชิบ มาชิบ
แต่ว่าเพิ่นใช้ง่ายเนาะ ใช้ง่าย ใช้สะดวก คือแม่ใหญ่ใช้ไปเอาน้ำกะแล่นขึ้นไปเอาโลด
คะแนนนะ มาชิบ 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 อันนี้
เก่ง
มันเยอะมากเลยจ้าชิ
เรียนก็เก่งแม่นบ่
เขาจะดีนะนายน่ะ
เรียนก็เก่ง
เรียนเก่งเนี่ย ท่องได้ไหม กอไก่ ขอไข่
ได้
ท่องได้ไหม
ท่องให้ดูดิ ท่องให้ฟังหน่อยดิ
ท่องให้ไทยฟังแน่
ท่องให้ดู
ขอตั้งใจก่อน
ขอตั้งใจก่อน
ขอคิดก่อนนะว่าหนู
อธิบายว่านี่นะ
กะเอกาไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า กอไก่หักท้องเรา กอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา นอหนูไต่กา ตอจานใช้ดี ฉอฉิ่งตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ชอโซ่ลากตี ตอเตอคู่กัน ญอหญิงโสภา สอศาลาสวง พันตปะตักกุนกัน ทอทหารเข้ามาลอง
ค่อยๆ มอยอ่ะ
นอมณโฑหน้าขาว ทอผู้เฒ่าเดินย่อง นอเณรไม่มอง ดอเด็กต้องไม่มน ตอเต่าลองตุง ธอธุงแบกขน ทอทหารอดทน ธอธงคำนิยม นอหนูฝัดใฝ่ บอใบไม้พัดผง ปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง
ตั้งใจ
ฝอฝาทนทาน
เดี๋ยว
ฟอฟันวางตั้ง พอพานสะอาดจัง ภอสำเภากางใบ
หมดแล้ว
คึกคัก ยอยาวเขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยา ศอศาลาเงียบเหงา สอเสือหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ฌอจุฬาค้ำคะยอง ออ่างเงียงงาง กอเลิกฟ้าเจอ เธอ พ่อฉันทำกระจ้องเธอหลุด
กระจ้องเธอหลุด จบแล้ววะนี่
หมดแล้วบ่เลย
หมดแล้ว
หมดแล้ว หมดอยู่ตัวใด จบอยู่ตัวใด
หมดแล้ว
ทอ
ตัวสุดท้ายนะ
ฮอนกฮูก จบเลย จบจริงๆ <laughs> โอ้ เก่งมาก เก่งมาก ตบมือ ตบมือ
ตบมือ
โอ้ เก่งหลาย เก่งหลาย
ตบมือละ
จักขวบกว่าแม่ใหญ่
6 ปี
6 ปี 6 ขวบ
ผู้นี้นี่ลูกครึ่งไทยลาวแท้
ผู้นั้นลูกครึ่งไทยลาวพุ้นน่ะ คือมีปากมีอ๋อบ่
<laughs>
มันได้โง่นะร้อย
เอ้ย ลอย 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 ลอย
มันฮักหวานนี่กระดูกฮัก
เออ ไปเฮ็ด
อะไรเสริม
โอ้ยเนาะ
ได้ผู้ถามอะไร บ่อยเลยเจอหาย
โตเท่าไหร่แม่ใหญ่
จักแล้ว นี่เอาอันนั้นถามมาคำหวานนี่เอารถไถไปแก่อยู่พุ้น
อยู่ท่งพุ้น
แม่นระวังกลางนาวังนี้
เออ
ใส่ไปเลย
แม่ นี่เอารถไถไป
ล้มตกขุม
โอ้ยเนาะ
กระดูกเชเอากระดูก
เออ
ผู้บ่าวไล่
แข่งนา
ผู้บ่าวไล่แล้ว
ประมาณราคาส่ำเด้อนี่แม่ใหญ่เว้าเลยบ่ หรือว่า
500 หมื่น 500 หมื่น
ลูกน่ะยังน้อยอยู่นะ
โอ้ มีลูกอีก
ได้ลูกเธอ
แต่คือของหนูเอง หนูเอามาเลี้ยง
จักซ้ำ จักหลายปานเลย
ว่าสิไปลิ้นบ่
อันนี้นะ ไม่ได้หรอก 9,000
9,000 บ่